どうもどうも สวัสดีครับ มากินข้าวครับ มื้อนี้อาหารเที่ยงก็สิเป็น メンチカツ ครับ ก็สิเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบทอดกรอบนะครับ ชุบแป้ง แฮมเบอร์เกอร์ชุบแป้งนะครับเนาะ ก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละครับ メンチカツ แบบรสชาติก็สิออกคล้ายๆว่าคัตสึด้งล่ะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อชุบแป้งทอดล่ะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่เนื้อที่สับละเอียดแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ชุบแป้งทอดนะครับเนาะ ผมก็ได้โรยซอสแล้วก็โรยน้ำสลัดนะครับ ก็สิมีซุปเป็นตาแซ่บนำนะครับ ซุปมิโซะครับ ซุปต้ม ซุปปลาแดกนะครับ มาเริ่มลงมือกินกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็ซัดเต้าหู้ก่อนนะครับ เต้าหู้ มันเป็นเต้าหู้ก็แบบโรยกับโชยุแล้วก็แบบมันออกเค็มๆนัวๆหน่อยนะครับ กินเพื่อสุขภาพว่าซั่น เป็นอาหารชุดนะครับ เป็นอาหารลันจิ อาหารตอนเที่ยงครับ เดี๋ยวเริ่มลองชิมไปเลยครับจักคำหนึ่งครับ เนื้อมันก็สิเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ชุบแป้งทอดล่ะ เอาง่ายๆโลด ก็อืมรสชาติก็เข้าท่าอยู่ครับ ได้อยู่ พอได้มีแรงเฮ็ดงานต่อครับ กินเพื่ออยู่ครับ บ่ได้อยู่เพื่อกินมื้อนี้ เอ้า สู้ๆครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องให้นำแหน่ครับเนาะ อ่า ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ <laughs>
その方。